สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่อบต.เมืองลีนะครับ ผมได้ทราบข่าวว่าเป็นตำบลแรกของจังหวัดน่าน หลังจากมีโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับ วันนี้ท้องถิ่นท้องที่รวมทั้งท่านนายอำเภอครับให้ความสนใจเรื่องนี้ เรามาเปิดจุดที่ถังที่100ของอบต.เลยนะครับ แล้วก็เราเห็นว่าเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ตั้งแต่ปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด รวมทั้งนายอำเภอให้ความสำคัญเรื่องนี้ เราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมขอชื่นชมเลยว่าอบต.เมืองลีเป็นตำบลแรกของจังหวัดน่านที่มีถังขยะเปียกลดโลกร้อนเป็นครบ 100% นะครับ วันนี้ผมดีใจมากนะครับที่เราได้มีส่วนร่วมขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะก็คงต้องขอบคุณนะคะทางผอ.ดอนนะคะ แล้วก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีนะคะ แล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ของตำบลเมืองลีทุกๆท่านนะคะ ตำบลเมืองลีของเรานี้มีคือ 7 หมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีครัวเรือนอยู่ 453 ครัวเรือน จะบอกว่าหลังจากที่ทางกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้มีนโยบายเกี่ยวกับถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะ แล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ทางอำเภอนาหมื่นเองก็ให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ทุกแห่งทั้ง 4 แห่งนะคะ ซึ่ง นาหมื่นเองเรามีทั้งหมด 4 อปทนะคะ แต่ว่าการขับเคลื่อนครั้งนี้ก็ถือว่า องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีนั้นได้ขับเคลื่อนได้ 100% เต็มนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรามาในวันนี้ก็คือถังขยะเปียก ที่ครบ 100% ของตำบลเมืองลีในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าโดยความร่วมมือของทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ นั่นคือโดยการนำของท่านนายกคุณศิลป์ฐานะนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีนะคะ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ทั้ง 7 หมู่บ้านนะคะ ในพื้นที่ของตำบลเมืองลีที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็คงต้องบอกว่า 453 ครัวเรือนได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในนามของอำเภอนาหมื่นนะคะดิฉันนางสาวสิริพรกันทิยะนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณในความร่วมมือของทุกภาคส่วนเป็นอย่างยิ่งนะคะ ทั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลี แล้วก็กำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ให้ความร่วมมือในการดำเนินการครั้งนี้เป็นอย่างดียิ่ง
ส่วนตำบลเมืองลี ซึ่งผม ได้เข้ามารับตำแหน่งนะครับเมื่อปี 2565 นะครับ ก็ได้ขับเคลื่อนนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทางท้องที่นะครับ โดยการนำของท่านกำนันจำนงคำฤทธิ์ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับ ซึ่งถังขยะที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือมาจากงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลีที่เราตั้งไว้นะครับ เพื่อขับเคลื่อนในการที่ว่าจะลดขยะนะครับลดขยะไม่ว่าจะ ทุกมิติทุกด้านนะครับเนาะซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนของ ถัง ขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองลี รับนโยบายจากทางรัฐบาลมาพร้อมที่จะขับเคลื่อนกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ เราจะพยายามว่า ขยะตรงนี้ ทุกหมู่บ้านในตำบลเมืองลีเราจะให้มันปลอดขยะให้ได้นะครับเนาะแล้วจะทำให้ได้ครบถ้วนทุกกระบวนการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขยะรีไซเคิลคือตอนนี้เราจะมา เอาถัง ขยะเปียกก่อนนะครับ แล้วอีกหน่อยเกี่ยวกับขยะ แห้งนะครับเนาะอันนั้นเราก็จะขับเคลื่อนควบคู่กันไปครับผมขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมนายจำนงคำฤทธิ์นะครับการในฐานะที่เป็นกำนันตำบลเมืองลีนะครับ เนื่องจากได้รับนโยบายของรัฐบาลมาแล้วก็นำมาปฏิบัตินะครับ ซึ่งทางตำบลเมืองลีเราได้ขับเคลื่อนโครงการขยะมาหลายปีแล้วนะครับ แต่เรา ไม่ได้เน้นเรื่องขยะเปียกนะครับ เราเน้นขยะพลาสติก ขยะเคมีนะครับ แต่พอดีว่ามีโครงการของรัฐบาลมา มันก็สอดคล้องกับโครงการที่เราทำมาพอดีนะครับทางอบตก็มีงบประมาณที่จะสนับสนุนถังเปียกนะครับ หมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้าน แรกนะครับที่นำร่องโครงการถังขยะเปียกเพื่อลดโลกร้อนนะครับ 95 หลังคาเรือนครบ 100%ครับผม